ล่าสุดนั้นก็แจ้งเกิดมาแล้วด้วยวันนี้เสียเปรียบรูปร่างเล็กน้อยนะครับเพชรพอใจนั้นสูงยาวกว่าเกมนะครับอย่างเพชรอีสาน ชกในต้นนี้ยังไม่รีบไม่ร้อนแต่ก็มีแข้งขวา
ของโปรโมเตอร์โบ๊ทนะครับคุณณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์ปลุกไว้เลยครับในวันพฤหัสบดีที่ 23 เดือน
คู่นี้ถือว่าแทบจะวางเป็นคู่เอกได้เลยนะครับอัดแน่นนะครับช่องทางอื่นนะครับมีพายทีวีอย่างเดียวนะครับต้องโหลดกันมาอัพ โหลดกันนะครับ
662 6555 บริษัทไทยนครพัฒนาผู้ ผลิตและจำหน่ายทิฟฟี่ซาร่าแอนเตอร์ซินเยล
การยืนระยะของทั้งคู่แหละครับ
มันต้องแบบนี้ครับชกออกทีวีแฟนมวย
เก๋านะครับสดนี่ได้รูปร่างด้วยนะครับเพชรพอใจซ้ายกับขวาเดินขยับเข้าหามีแข้งซ้ายยาวๆนะครับแล้วก็หมัดซ้ายทิ่มตรงๆนี่ยกแรกเริ่มจะเตือนมาให้เห็น
สุกายะสั่งซื้อโทร 02 016 0000 หรือ Line @tv 999 ด้วยนะครับ แล้วก็รี
ขยับนี่นะครับขวายาวๆโอ้ออกร่างกายความสด มาแล้วครับเบียดเข้ามาอีกแล้วโอ้มีเจาะยางสลับอาวุธมวยนี่ถือว่าครบเครื่อง
สถานเมืองเล็กเพชรยินดีอะคาเดมี่ก็คือเครือญาติกับเขาเอาขามาโดนขานี่สะดุ้งไม่ได้นะครับเพชรพอใจ
เอาละครับเพชรพอใจก็มีเจาะยางโต้คืนเหมือนกันเอาละครับแบบนี้แลกกันแบบทีต่อทีหนักไป ขยับเข้าไปมีแข้งขวาเพชรพอใจมีหมัดมาดูกันที่วงในโอ้โหดูจังหวะการขวา
ประเภทตื้ออยู่แล้วครับ กลับมาภาคนี้นี่ก็ถือว่าเป็น
ประการผู้จัดการบริหารเจริญสุขเภสัชหุ้นชิวจำกัดผู้ผลิตยาน้ำสกัดโสมและผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตาโสมเกาหลีตังกุยจับเครื่องดื่มโสมโอทีดีเพราะมีซิงค์แอลคานิทีน
เอาละครับเบียดเร็วขึ้นแล้วนะครับ เพชรอีสานนะครับ
ต่อเดินต่อครับเจอแข้งซ้ายครับดักไว้
เบียดแล้วครับใช้กระดูกมวยบดไปเรื่อยนะครับมีหมัดนำไปก่อนแล้วก็จะปล้ำกันกับเพชรอีสาน
เป็นนักลงทุนอยู่แล้วนะครับเพชรอีสาน ช่วงชกแกเสียเปรียบก็ต้องเนี่ยครับต้องเป็นพ่อบุญรับตีนซ้ายไปก่อนอ้าวเข้าในเข้าในแม่ยังวันนี้สำหรับเพชรอีสานที่จะแม่เข้าไปถึงตัวรุ่นน้องโอ้โห
ทีวี999รวมไปถึงคุณณรงค์ว่องประเสริฐการบริษัททวินสเปเชียลจำกัด
เอาละครับมาดูกันนะครับหลักเหลี่ยมเชิงครับซ้ายซ้าย มาเบียดเข้าไปโอ้
แต่ว่าวันนี้เพชรอีสาน โอ้กว่าจะเนี่ยครับ กว่าจะเข้าไปถึงตัวนี่มันจะต้องรับไปก่อนอ้าวตีได้ไหม
มาครับ โดนแข้งจิ้มลำตัวคืนไป 1-2 ตัวเล็กจะพยายามจะขวางหน้าตัวใหญ่ตัวใหญ่ไม่ให้ขวางครับเจอโยนเข่ามาต่อยลำตัวคืนไปครับ พยายามเน้นต่อยลำตัวเลยนะครับแกเหวี่ยงมาแบบเห็นๆนะครับเสียบเข้าไปโดนจึกคืนมาแล้วนี่ครับ
โอ้เพชรพอใจก็มีลูกดักแทงสวยๆนี่แหละครับโอ้โหรูปร่างมาดูวงใน
เพื่อเป็นกำลังใจให้กับนักมวยคู่เอกที่แพ้ภายใน3ยกคาทัศน์พร้อมสนับสนุนเพื่อให้ผู้แพ้กลับมาเป็นผู้ชนะในวันหน้าคาทัศน์จัดให้ไปต่อครับ
มาดูกันนะครับยาฉีดนี่นับแสนบาทเลยนะครับ ให้กับเพชรอีสานครับออกมาเดินต่อยท้องต่อยหน้าต้องมีหมัดมีศอกเป็นคำตอบสุดท้ายแล้วนะครับเพชรพอใจ ตีนะครับคอยดักแทง
ต่อยท้องทีไรได้เฮครับได้เฮครับแม่กระดักเสียบสวนเลยครับสวนกับหมัด
พอใจล็อกเอาไว้เลยนะครับเอาเวลาไปเรื่อยนะครับเอายังมีเวลาให้ลุ้นนะครับพยายามจะเบียดต่อยทองบาสทุ่งเขาหลวงนะครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนลงมาอย่างสนุกเลยนะครับมวยคู่นี้